รีวิวคาเฟ่เปิดใหม่ตามมาเลยค่ะ Take a Break Cafe and Eatery คาเฟ่ย่านพุทธมณฑลสายหนึ่งเปิดใหม่ บรรยากาศเหมือนได้หนีงานไปเที่ยวเขาใหญ่เป็นที่สุดเลยนะคะ มีมุมให้เลือกนั่งได้หลายบรรยากาศ จะมากลางวันหรือมาตอนเย็นๆค่ำๆก็มีที่นั่งเหมาะให้เราเลือกได้ทั้ง indoor และ outdoor นะคะ ที่สำคัญคืองานออกแบบของที่นี่นะคะ สวยโดดเด่นไม่เหมือนใคร น่าแวะเช็คอิน ทานข้าวจิบกาแฟมากเลยทีเดียวนะคะ คาเฟ่ย่านพุทธมณฑลสายหนึ่งแห่งนี้นะคะ เปิดเมื่อต้นปี 2022 นะคะ ก็คือปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะ การออกแบบนะคะได้แรงบันดาลใจมาจากโรงนาในชนบทนะคะ ที่เราน่าจะเคยเห็นผ่านตาจากภาพยนตร์ตะวันตกกันมาบ้างแล้วนะคะ มาเกลาดีไซน์ใหม่ให้ดูโมเดิร์นมากยิ่งขึ้นนะคะ ประกอบด้วยกลุ่มอาคารทั้ง 3 หลังนะคะ ที่ใช้งานเป็นร้านอาหารคาเฟ่และครัวของทางร้านนะคะ โดยทำทางเดินมุงหลังคา กันแดดกันฝนเชื่อมแต่ละอาคารเพื่อให้แขกที่มาใช้บริการนะคะ เดินถึงกันได้สะดวกนะคะ นอกจากนี้ยังมี glass house นะคะ และหอระฆังทรงสูง เด่นท่ามกลางพื้นที่ สวนเปิดโล่งบรรยากาศโดยรวมของตัวร้านนะคะ และที่ตั้งร้านอยู่ในเขตชานเมืองที่มีความหนาแน่นไม่สูงมากนะคะทำให้เรารู้สึกว่ามานั่งพักผ่อนในโรงนาในต่างจังหวัดนะคะสำหรับเมนูอาหารทางร้านนะคะ จะมีทั้งอาหารอิตาเลียนนะคะ อาหารไทยและเมนูกาแฟซึ่งก็ตอบโจทย์ไม่ว่าจะพาครอบครัวมาทานข้าวมื้อใหญ่ หรือจะพาเพื่อนหรือพาแฟนมาเที่ยวนะคะ
มันทำอะไรของมันว่ากว่าจะถึง 60
สั่งจิบกาแฟ สั่งเค้กหรืออาหารทานเล่นมาแกล้มก็ยังได้นะว่าเป็นตัวเลือกที่น่า
นี่เข้าไปมุมนี้เข้าไปมุมนี้
สนใจในวันหยุดใครที่ไม่อยากไปเที่ยวไหนแวะมาพักผ่อนทานข้าวจิบกาแฟที่
เออวิ่ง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 
Take a Break Cafe ก็ได้นะคะ มีวิวสวยๆให้เช็คอินรอให้เราไปถ่ายเพียบอีกเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ